ครับ วันนี้มาพบกับน้านาย ชาแนลนะครับผม อันนี้เสี่ยวันดีนะครับ มาจากสมุทรสาครนะครับ จะกลับสมุทรสาครวันนี้นะครับ ผมก็เลยเอาหน่อไม้ในสวนของผมให้นะครับ สวนของน้านาย ชาแนลครับผม ถ้าใครต้องการก็มาเอาได้เลยครับ กลางคืนยิ่งดีไม่มีขโมยครับ อยู่หลังเมรุ ใหญ่มากนะครับ
ใหญ่จริงๆ
ใหญ่จริงๆ ไอ้คุ้มได้ คุ้มอยู่หลายวันอยู่นะเสี่ยเนาะ แม่นบ่ เฮาเว้าลาวก็ได้ตั๊ว เฮาก็คนลาวเนาะ
ลาบเป็นหน่อไม้เนี่ย
เออ เอาหลาน ออกแล้วติ โอ้ ออกไวแท้วะ โอ้ยหน่อ แม่เจ้า
ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วะ อยู่หลังเมรุนะครับ สวนไผ่ของน้านาย ชาแนล
หลังเมรุ
หลังเมรุครับ ใครมาเอาได้นะครับ
กลางคืนไม่หายแน่นอน
ไม่หายครับ <laughs> คุณอาจจะมีเพื่อนกลับด้วยกันแล้วก็ได้นะครับ
หายครับ
มีหลายกออยู่มั้ง เดินครบหมดแล้วบ่
ครับ
อันนี้ไม้ลวกก็มีเนาะ
เยอะแยะเลย
เนี่ยเสี่ยวันดีเนี่ย ปีหน้าผมจะเอาพวกยูคานี่เดไปตั้งทำรั้วกั้นเขต ที่จะเอาไปทำโฮมสเตย์เนี่ย เนี่ย โฮมสเตย์สองหลัง
ปล่อยเช่าป่ะ
นั่นแหละ
โอ้ ข้าวโพดงามเว้ยตรงนี้
งาม งาม งามอีหลี ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังกดติดตามของช่องของน้านาย ชาแนลครับ ขอให้มีความสุขกับทุกๆ ท่านนะครับผม สวัสดีครับ